สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้ถือเป็นวันหยุดนะครับ แล้วก็เป็นวันได้พักผ่อนได้ดูแลร่างกายนะ ทั้งสุขภาพอะไรพวกนี้ก็ต้องขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้ความห่วงใยเรื่องของอาการเจ็บป่วยนะ โดยเรื่องของหลังนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังมีอาการเขาเรียกว่ามีอาการเคล็ดอยู่นะ แต่มีอาการอักเสบของกล้ามเนื้อนะครับ แต่ว่าก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่ได้นะครับขอบพระคุณมากก็ได้ทั้งยากินยาทานะและได้หมอนวดนะ <laughs> ลูกชายได้ช่วยนวดให้ก็ถือว่าช่วยคลายนะ พี่น้องหลายคนบอกว่าให้ไปหาหมอที่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่สิ น่าจะหายผมก็คิดว่าเอ๊ะที่เพชรบุรีตัดใหม่ มีหมอจับเส้นอย่างนั้นด้วยเหรอครับ ผมก็เลยนึกอยู่สักนานผมปักหมุดหาไม่เจอนะครับ <laughs> เอ๊ะใครมีอะไรตรงนั้นช่วยบอกทีผมไม่ทันจริงๆนะเพชรบุรีตัดใหม่ <laughs> เอาคำๆนะอ่ะวันนี้ในวันหยุดก็ถือโอกาสได้พูดคุยสักหน่อยหลังจากที่ต่อเนื่องจากเมื่อเช้า เมื่อเช้านี้ได้พูดคุยถึงเรื่องของแต่ละคนนะครับอ่าก็มีอาจจะมีภาพลูกชายเดินอะไรบ้างนะถือว่าเป็น sound effect มีภาพประกอบไปละกัน <laughs> มาไลฟ์ตรงทางเข้าพอดีนะถือเอามุมนี้ละกันนะครับก็เมื่อเช้าก็พูดถึงทั้งสิบเอ็ดคนรวมทั้งเดือตัวสำรองไปแล้วนะครับที่ลงไปทำหน้าที่อะไรบ้าง อีกจุดหนึ่งที่อยากจะขอพูดในวันนี้ก็คือเรื่องของประสิทธิภาพในเรื่องของลูกฟรีคิกไม่ว่าจะเป็นทั้งคอร์เนอร์ลูกฟาวล์ลูกตั้งเตะอะไรต่างๆซึ่งต้องบอกว่าเคยเป็นอาวุธหนักเคยเป็นอาวุธเด็ดของ Arsenal มาแต่อ้อนแต่ออกครับแต่ว่าก็ถือว่าอาจจะลืมเลือนไปอาจจะแบบถูกจับทางได้บ้างนะครับ จนมาในกระทั่งล่าสุดเนี่ยความน่ากลัวกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่กลับมาจากดูไบนะครับผมขออนุญาตใช้คำว่าดูไบเอฟเฟกต์ละกันเคยใช้มาตั้งแต่ต้นกลับมาจากดูไบเนี่ยเราถือว่าผลิตผลิตถล่มประตูได้อย่างมากมายจริงๆลงสี่นัดยิงไปสิบหกนะครับยิงไปสี่หกเป็นในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกล้วนๆเลยนะครับตั้งแต่คริสตัลพาเลซ นอตติงแฮมฟอเรสต์รวมถึงลิเวอร์พูลและล่าสุดครับครึ่งโหลกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาจากลูก set piece เกือบทั้งนั้นนะเยอะนะเยอะอ่ะเยอะเหมือนกันนะส่วนหนึ่งก็ต้องขอชื่นชมพี่ Nicolas Jover นะครับหลายคนคงจะรู้จักก็เป็นโค้ชของลูก set piece ซึ่งเคยสร้างความน่ากลัวมาก่อนครับ Nicolas Jover เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเคยทำงานอยู่แผนกวิเคราะห์นะให้กับมงปรีเอนะครับให้กับทีมโครเอเชียด้วยก่อนที่จะย้ายมาอยู่อังกฤษนะครับด้วยการเป็นสตาฟโค้ชให้กับเบรนท์ฟอร์ดนะครับลูกทีมของพี่โทมัสแฟรงค์นั่นแหละนั่นแหละอ่าแล้วก็เหลือเชื่อครับอยู่กับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยสามฤดูกาลช่วยทำให้เบรนท์ฟอร์ดทำประตูจากลูกฟรีคิกจากลูกฟรีคิกนะครับเบรนท์ฟอร์ดนะสามลูกสี่สิบหกลูกเยอะนะ <laughs> เออทำให้เบรนท์ฟอร์ดกระโดดขึ้นมาอ่าขึ้นมาอยู่ในพรีเมียร์ลีกแล้วก็ยังคงอยู่ใน ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในปัจจุบันนะครับ สิ่งนี้แหละมันทำให้มิเกลอาร์เตต้านะครับรู้สึกว่าทึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้โค้ชคนนี้มีอะไรดีตัวเล็กๆอ่ะถ้าเราก็จำได้นะครับตัวโค้ช Nicolas Jover คงไม่ต้องหารูปนะไปดูไปดูกันเองนะทำให้พี่มิเกลอาร์เตต้าสนใจแล้วก็ไปดึงตัวมา มาเป็นผู้ช่วย ที่แมนซิตี้ตอนนั้นตัวพี่มิเกลอาร์เตต้ายังเป็นผู้ช่วยของอาจารย์เป๊ปนะเป็นเป๊ปโกเดโอล่าอยู่ที่แมนซิตี้ครับก็ไปดึงตัว Nicolas Jover มานี่แหละแต่หลังจากที่พอพี่มิเกลอาร์เตต้าได้โอกาสในการมาคุมทีม Arsenal ครับก็หอบหิ้วบรรดาสตาฟโค้ชหรือเพื่อนรู้ใจอ่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งซอฟเฟนเบิร์กนะครับรวมถึงพี่ Nicolas Jover เนี่ยมาด้วยแต่มากับอยู่ Arsenal เนี่ย ยังไม่ได้มาเป็นโค้ช ฟรีคิกโดยเฉพาะนะครับก็มาเป็นผู้ช่วยเรื่องโน้นนี่นั่นก่อนแต่หลังจากอยู่มาได้สองปีเริ่ม เริ่มเห็นประสิทธิภาพในลูกฟรีคิกในสูตรสำเร็จอะไรต่างๆที่จากมันสมองของพี่ Nicolas Jover เนี่ย ทำให้พี่พี่อาร์เตต้าให้บอร์ดแต่งตั้งเลยเป็นโค้ช direct ฟรีคิกโดยตรงเลยนะครับแล้วก็จากที่เราเห็น อยู่มาถึงทุกวันเนี่ยสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการเตะ รูปแบบของการเข้าทำนะโดยเฉพาะช่วงหลังๆเราจะเห็นหลายๆสูตรของพี่ Nicolas Jover อย่างมากมายนะจากเมื่อก่อนนี้เราจะเห็นนะ เมื่อเราลูกฟรีคิกเนี่ยบรรดาตัวกองหลังสูงๆเราจะกระจุกกระจุกกันอยู่เป็นก้อนเลยอยู่ตรงกลางเลยแล้วก็เริ่มกระจายตัวนะซึ่งมันก็ใช้ได้พอถึงจุดหนึ่งก็อาจจะถูกจับทางได้บ้างมีการฟาวล์มั่งพี่เบนไว้อย่างที่เล่ามาเช้าเข้าไปก่อกวนผู้รักษาประตูมั่งได้ประตูก็ถูกลิฟต์มั่งแต่พอมาในลักษณะของที่เราเห็นช่วงนี้เป็นการสูตรที่ว่า เป็นการยืนอยู่ ก่อนที่จะเตะเราจะยืนอยู่ใน line offside นะครับแต่หลังจากที่พี่ก้าวอ่าพี่ข้าวนะจะเดินมาอีกสักสองสามก้าวก่อนที่จะเตะ ทั้งหมดจะรีบลงมาอยู่ในไลน์หมดเลย นะครับก่อนที่จะกระจายไปตามจุดต่างๆทำให้กองหลัง ทุกคนเลยตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งลิเวอร์พูลนะไม่ว่าจะเป็นของอะไรเนี่ยเกิดอาการหลงทางแล้วก็ทำให้จับทางไม่ได้และเปิดโอกาสให้ทั้ง ตัวของซาลิบาตัวของวิลเลียมซาลิบาตัวของมากันเยสครับได้โอกาสได้เข้าทำประตูบวกกับการเข้าไปทำหน้าที่ในการที่จะ กรีนเป็นการสกรีนให้อีกทีไม่ว่าจะเป็นทั้งยาคุบคิวิออรวมถึงเบนไวท์ที่มีหน้าที่คอยกีดกันกีดขวางนะเป็นผู้ร่วมขบวนการนะเป็นการกีดขวางผู้รักษาประตูแบบเนียนๆโดยไม่ฟาวอ่าต้องใช้อย่างนี้ดีกว่าโดยไม่ฟาวกลับไปดูกันได้นะผมคงไม่ลงคลิปให้แล้วล่ะนะไปดูกันเอาเองว่าเฮ้ยพอเราได้ลูกฟรีคิกแล้วเนี่ย นอกจากจะดูพี่เข้าเตะปั่นสวยๆนะไปดูเหตุการณ์ในกรอบเขตโทษด้วยว่าเขาทำอะไรกันบ้างโดยเฉพาะเบนไวท์และก็ยากุบคิวิออเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับที่ทำให้ เปิดโอกาสให้ทั้งสองคนสามคนเนี่ยเข้าทำประตูโดยเฉพาะสองลูกล่าสุดทั้งวิลเลียมซาลิบาและมากันเยสก็ถือว่ามาจากมันสมองของ พี่ Nicolas Jover นี่เองนะครับก็ถือว่าอ่ะช่วงซีซั่นเนี้ยช่วงแรกๆก็ถือว่านักเตะยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่มาช่วงหลังเนี้ย นะโดยเฉพาะเริ่มตั้งแต่แมตช์ที่เราถล่มคริสตัลพาเลซไป ห้าศูนย์ นะครับทั้ง พี่ไลท์เปิดมุมเปิดเข้าไปทั้งเสาใกล้เสาไกลมีการมาส่งสัญญาณกันจากทั้งตัวมากันเยฟมามาถึงพี่ข้าวไปถึงวิลเลียมไซบาต่างๆเนี่ยมันก็เกิดความเปลี่ยนแปลงที่มันช่วยยกระดับทีมของเราได้อย่างเยอะทีเดียวในขณะที่โอกาสเข้าทำ open play ก็ถือว่าหกประตูล่าสุดเนี่ยก็เกิดจากการมี ฟรีคิก corner หนึ่งฟรีคิกหนึ่งจุดโทษหนึ่งใช่ไหมนอกนั้นก็จะเป็นจากพี่เลโดทอสซา จากบุกโยซาก้าที่ยิงแล้วก็จาก พี่ข้าวดิคันไลท์ในลูกสุดท้ายที่ยิงเข้าไปนะครับก็พูดง่ายๆจากสาม set piece แล้วก็จากสาม open play มันก็ถือเป็นการยกระดับยกประสิทธิภาพในการเข้าทำประตูของ Arsenal ลองนึกดูแล้วกันครับถ้าเผื่อ ในลูก set piece เรามีประโยชน์กันนี้แล้ววันใดวันหนึ่งการเข้าทำ open play กลับเข้าสู่ฝัก อีกครั้งหนึ่งมันก็จะเป็นประโยชน์สองทางเลยสำหรับ Arsenal ในการที่จะเข้าทำนะครับโอเคเกมรับเราก็ต้องห่วงด้วยนะแต่เกมรับตอนนี้เมื่อได้พี่ข้าวนะครับซึ่งตอนนี้บทบาทพี่ข้าวโดดเด่นที่สุดในการเล่นของหมายเลขหก ทุกคนสังเกตไหมพี่ข้าวทำได้ดีมากๆในการเล่นหมายเลขแปดถือว่าพี่ข้าวก็ทำได้ดีนะครับแต่ในสองแมตช์หลังเนี่ยที่เล่นโดยเฉพาะแมตช์ล่าสุดเนี่ย ที่เล่นในบทบาทหมายเลขหกเนี่ย ถูกเรียกว่าพี่ข้าวทำหน้าที่ได้ดี ถามใจผมผมว่าพี่ข้าวอยู่หมายเลขหกดีกว่านะ <laughs> ไม่รู้นะอาจจะคนอาจจะหลายคนต้องบอกว่าเอาพี่ปาเตมาเอาพี่จอมาเอาพี่ข้าวเป็นหมายเป็นหมายเลขแปดก็ถือว่าก็ทำได้ดีนะครับแต่ว่าในการเล่นหมายเลขหกเขามีอิสระในการบัญชาการอยู่หน้าเกมรับเลย นะเล่นแบบหน้าเกมรับเล่นแบบสบายใจอ่ะนะครับบอลจะเกะกะเกะกะนะ ก็ทำให้ทั้งสี่กองหลังของเรารู้สึกสบายใจนะโอ้โหจะหงายหลังเว้ยเออ <laughs> คุยคุยอยู่จะหงายหลังอ่า นะก็ทำให้กองหลังเราเล่นด้วยความสบายใจเพราะนั้นเกมรับถือว่าตอนนี้ก็ถือว่า แน่นพอสมควรนะครับประกอบกับดาวิดและย่าก็อยู่ในฟอร์มด้วยไว้ใจก็ทำให้ตอนนี้ เรามีทีมที่ค่อนข้างที่จะลงตัวจริงๆสำหรับ Arsenal ณชั่วโมงนี้นะครับหลายคนก็บอกว่าอย่าประมาทผมว่าพี่ต้าไม่ประมาทหรอกครับ ไม่ประมาทแน่นอน การเล่นแต่ละแมตช์นะตอนนี้เราจะได้เห็นนะครับเก็บรายละเอียดทุกแมตช์เก็บรายละเอียดทุกเม็ดเก็บรายละเอียดทุกวินาทีโดยเฉพาะล่าสุดที่จำได้ไหม ช่วงท้ายที่เวสต์แฮมโหมเข้ามาเวสต์แฮมเองเขาก็อยากจะได้ประตูช่วงนั้นเราก็เปลี่ยนตัวไปห้าคนครบแล้วนะ กลายมาเป็นเวสต์แฮมมีโอกาสบุกจากการเข้าทำของเจอร์ลอดโบเวนพร้อมกับคูดุสนะจำได้ไหมแต่กองหลังเรากับผู้รักษาประตูเราไม่ยอมเว้ย มันเป็นอาการของการที่ไม่ยอมอ่ะนั่นคือการมีสมาธิบางคนบอกว่าโหยิงไปหกแล้วอาจจะเสียประตูสักลูกนึงก็คงไม่เป็นไรแต่นักเตะของเราไม่คิดอย่างนั้นครับเดวิดลายาวิลเลียมซาลิบา อ่ามากันเยสครับทั้งหมดทั้งหมดช่วยกันนะไม่ให้เสียประตูแล้วก็พอหลังจากที่สกัดลูกนั้นได้ก็มามีการตีมือตีไม้มันคือคลีนชีทไง มันคือขวัญกำลังใจมันคือของขวัญที่มอบให้กับแฟนบอลที่ตามมานะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันช่วยยกระดับทีมยกระดับการเล่นยกระดับหัวจิตหัวใจด้วยเพราะฉะนั้นก็ผมถือว่าตอนนี้ทีมเรา ค่อนข้างลงตัวนะเกร็ดเล็กกันน้อยอีกเกร็ดหนึ่งเมื่อวานนี้นะครับในแมตช์ที่เราถล่มเวสต์แฮมไปหลายคนคงเห็นนะพอได้ สี่ห้า ก็บอกโอ้อยากเห็นเจ้าหนูเราลงเล่นเมื่อวานนี้มีทั้งเจ้าหนูเรโอวอเตอร์นะเขาลงให้อีธานไม่ใช่อีธานฮันนะเป็นอีธานลาเวนนารี่นะครับเป็นขวัญใจหลายๆคน ข่าวมาล่าสุดนะเออหลายคนคงทราบมันนะนะครับมีเสียงกระซิบมาจากซุ้มมานั่งสำรอง เอาไปขำๆนะแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าใครนะตอนแรกนะสุดท้ายพี่แอรอนแรมเดลครับผู้รักษาประตูของเรามีการลงอินสตาแกรม แล้วก็บอกนะว่าคนที่กระซิบบอกตะโกนบอกพี่มิเกลเตต้าก็คือ <laughs> ผู้ช่วยโค้ชอีกคนหนึ่งก็คือตัวของพี่จอกินโยนั่นเองนะครับพี่จอกินโยส่งกระซิบไปทางพี่มิเกลเตต้าคงจะบอกบอสบอสเอาอีธานลงบอสเอาอีธานลงโว้ย <laughs> ประมาณนี้นะ <laughs> หลังจากที่เกมมันขาดนะครับหลังจากนั้นพี่บินกาก็เลยส่งอีธานเลวาเนลี่ลงไปนะครับให้ไปลงไปอ่า ไปสัมผัสเกมนะครับลงไปเล่นกับทีมไปเล่นกับรุ่นพี่นะตอนนั้นเราก็ยังมีเลโดทอสซาอยู่มีทั้งพี่กัปตันโอเรนการ์ดอยู่นะครับได้ลงไปสัมผัสเกมได้ลงไปก่อบอลเฮ้ยแล้วน้องมันก็กล้าต่อบอลแต่ด้วยความเป็นเด็กไงนะมันก็ต้องให้พี่ปั้นก่อนจำได้ไหมพอลูกบอลได้โอเดนการ์ด โอเดนการ์ดจะแปลให้น้องเล่นอยู่เสมอให้มึงบอกมึงไปทำเกมเลยประมาณเนี้ยนะแล้วก็มีข่าวมาว่าแล้วเดี๋ยวเฉลยว่าคนที่ตะโกนบอกพี่เมเกลต้าก็คือผู้ช่วยโค้ชของเรานั่นเองพี่จอจินโยครับและตอนนี้พี่จอจินโยนะ ได้สำเร็จโค้ช license B เรียบร้อยแล้วนะครับ หลักสูตรโค้ช license B นี่คือหลักสูตรคุมเยาวชนได้ไหมถ้าผมผมจำไม่ผิดนะครับคุมเยาวชนได้แล้วนะแต่ต้องรอการสำเร็จจาก license A นะอย่างพี่กนิษฐ์ชาก้ารู้สึกว่ากนิษฐ์กนิษฐ์ชาก้าก็รู้สึกจะ license A แล้วนะมาถึงพี่จอจินโยเนี่ย ตอนนี้จบ license B เรียบร้อยเดี๋ยวกำลังจะเป็น license A ซึ่งผมดูแลทิศทางของพี่จอจินโยมาในเป็นผู้ช่วยโค้ชแน่ๆนะครับคงจะต้องสั่งสมประสบการณ์คล้ายๆกับทางของชาบี้อลองโซอดีตนักเตะเก่าๆที่พอ พอรู้สึกว่าตัวเองจะเลิกเล่นเนี่ยก็ไปศึกษาไปร่ำเรียนไปสอบ license อะไรต่างๆเพื่อที่จะต่อยอดนะแล้วผมดูแล้วเดี๋ยวพี่จอจินโยต้องมาเป็นผู้ช่วยโค้ชแน่ๆเลยครับและตอนนี้ก็ได้รับตำแหน่งเป็นผู้ช่วยโค้ชอีกคนแล้วนะ โดยพี่พี่เมเกต้าก็บอกเองนะก็ถือว่าณตอนเนี้ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันลงตัวครับ เราเองจะต้อง keep keep ฟอร์มการเล่นนะ keep ฟอร์มการเล่นไม่สนใจโซเชียลไม่สนใจใดทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นการที่จะถูกบูลลี่จากสื่อต่างๆจะถูกบูลลี่จากอดีตนักเตะของทีมอื่นๆแม้กระทั่งจากอดีตนักเตะของทีมเรานั่นเองนะอย่างวันก่อนนี่มาริโอเปอร์ตีไม่รู้เกิดอะไรขึ้นอดีตนักเตะเรานะครับอยู่ๆก็พูดมาบอกว่าน่าจะให้พี่ข้าวมาเป็นกัปตันทีมได้แล้วมาทานมาแทนกัปตันเอเดนการ์ดซึ่งผมคิดว่า มันใช่เวลาไหม มันใช่เวลาไหม นักเตะกำลังหล่อหลอมดวงใจนะครับกำลังสู้โหฟันฝ่านะแต่ละแมตช์แต่ละแมตช์มันท้าทายทุกแมตช์อะ แต่คุณเป็นอดีตนักเตะเก่า คุณกลับมาพูดว่าเฮ้ยดูแล้วพี่ข้าวดีแกนไลท์น่าจะเป็นกัปตันทีมได้แล้วเหมาะสมกว่ากัปตันเอเดนการ์ด แม่งน่ามาดีดปากไหม เออถ้าเป็นอดีตคนนักเตะคนอื่นไม่ว่าจะเป็นไอ้ลิโอเฟอร์ดินานด์ไอ้แกรี่เนวิลไอ้พอลสโคนี่ช่างแม่งยังไงมันก็จ้องบูลลี่ทีมเราอยู่แล้วนะไอ้ทีมหาพวกนั้นน่ะแต่นั่งเป็นนักเตะอดีตนักเตะเราเองเอโมเรโปตีไอ้ผมยาวๆอ่ะที่พอ อยู่ Arsenal ได้สองฤดูปั๊บก็ซ่าอยากจะไปอยู่บาซ่านะครับก็ขายแพ็คคู่ไปกับโอมาไปอยู่บาซ่าแล้วก็ตกอับจนต้องกลับมาอยู่เชลซีอ่ะนะนั่นแหละไอ้เอโมเรโปตีอ่ะ นั่นก็มาพูดมันใช่จังหวะพูดหรือเปล่าเออต้องต้องต้องนิดนึงอ่ะนะ ทีมกำลังไปดีๆอ่ะแล้วคุณจะมาแขวะเพื่อให้เกิดรอยให้เกิดความคิดอะไรต่างๆเนี่ยแล้วพอเอามาพูดปุ๊บ ความคิดเห็นแม่งก็มาแตกแยกกันละนะสื่อไทยก็เอามาเล่นก็มีคนก็มาพูดแล้วเหมาะแล้วต้อง ไม่เหมาะยังไม่เหมาะนะเอาสถานการณ์ดูฟอร์มก่อนหาจุดที่มันเล่นก่อนไอ้ลิโอเฟอร์ดินานด์ก็มาพูดนะครับก็บอกว่าบุกโยซักก้ายังไม่ใช่ world class หรอกแลมตามสายตาผม นะอายุยี่สิบสองนะครับบุกโยซาก้า มีผลงานตอนนี้ถือเป็นดาวซัลโวสูงสุดของ Arsenal และไม่ใช่ฟอร์มเพิ่งมาดีฤดูกาลนี้ ผมก็ไม่ยังไม่ได้บอกว่าบูกโยซาก้าเป็นนักเตะ world class พี่มิเกลอาร์เตต้าก็ยังไม่ได้บอกเลยว่าโอ้โหบูโยซาก้านี่แม่ง world class แล้ว มีใครคิดถึงอย่างนี้บ้าง ผมว่ายังหรอกทุกคนอยากจะดูผลงานของทีมมากกว่านึกออกป่ะเออแต่ก็มีไอ้บางตัวอย่างไอ้ลิโอเฟอร์ดินานด์มึงเอาอะไรมึงว่างไงนะ ลิโอเฟอร์ดินานด์ตามสายตาผมยังไม่ได้เป็นนักเตะ world class แล้วใครล่ะครับพี่ไปบอกว่าบูกโยซาก้าเป็นนักเตะ world class แล้ว ไม่มีใครพูดเลยมึงเอามาปั่นประเด็นน่ะเออเพื่อที่อะไรเอามาให้นักเตะเราแม่งเกิดสมาธิเสียไงนึกออกป่ะพอมาพูดมาเข้าหูบูโยซาก้าโอ้ยเดี๋ยวแม่งกูเป็น world class แล้วเพื่อนต่างๆก็เฮ้ยอะไรวะแต่นักเตะเองเขาไม่ได้คิดหรอกตอนนี้เขาถึงคิดถึงผลงานรวมของทีมแต่ละแมตช์เดี๋ยวจะเจอใครเจอเบอร์ลี่จะเอายังไงวางแผนยังไงอย่างนี้มากกว่า เนี่ยไอ้พวกนักเตะเก่าๆแม่งน่าจับมันดีดปากนะยังไม่รู้จะดีดด้วยอะไรอ่ะดีดด้วยมือหรือดีดด้วยอ่าก็ว่าแม่งไปอีกทีหนึ่งนะมีการมาบอกโอ้ยยังไม่เห็นหรอกว่าจะต้องไม่มีใครเขาคิดเลยนะเอออย่างมึงเลี้ยวเฟอร์นันด์มึงน่าจะเป็นไอ้หมุนไอ้หมุนนั่นแหละไอ้ตัวค่าตัวร้อยล้านน่ะไอ้เตะหมุนเนี่ยเดอะหมุนเนี่ยนั่นแหละโอ้โหนั่นน่าจะเป็น world class เพราะว่าค่าตัวเขาร้อยล้านนะ มึงกลับไปหาแดกกับทีมมึงแล้วมึงไปวิจารณ์วิเคราะห์ทีมมึงเหอะนะอย่ามายุ่ง Arsenal กูเลยได้โปรด <laughs> นะบรรดากูรูต่างๆยังไม่ยุ่งกับทีมกูเลยนะอ่ะไปยุ่งกับทีมมึงนู่นทีมมึงกำลังผลงานดีนะโอ้โหตอนนี้กลับมา ชนะมาหลายแมตช์จะลุ้นแชมป์อีกแล้วครับเพราะว่าห่างจาก top four อยู่หกแต้ม <laughs> นะห่างจาก top four อยู่หกแต้มไปทางนู้นนะตอนนี้สมาธิของ Arsenal ขอ มีสมาธิในแมตช์ต่อแมตช์บรรยากาศโดยโดยทีมบางดีผมชอบอย่างหนึ่ง นักเตะของเรามันไม่บ้าโซเชียลเว้ย ถ้าจะลงโซเชียลมันลงโซเชียลเกี่ยวกับเรื่องของทีมตัวเองเท่านั้น และลงในด้านบวกทุกคนคงจะเห็น ลงในด้านบวก เออ ล่าสุดล่าสุดเจ้าหนูอีวานในเจเนอรี่เจ้าหนูอีธานนาวาเนลี่นะครับเขาลงอินสตาแกรมเขาลงภาพตัวเองอะนะลงภาพตัวเองได้สวมเสื้อ Arsenal แล้วก็ลงแค่นั้นเหมือนกับว่าเฮ้ยกูได้ลงชุดใหญ่เว้ย สิ่งที่ได้รับเป็นผล feedback ก็คืออะไรรู้ไหม บรรดา senior บรรดานักเตะรุ่นพี่ต่างๆครับทั้งดีแคลไลท์นะทั้งดีแคลไลท์เข้ามาเม้นเข้ามาบอก special special talent นะเป็นการแบบเฮ้ยแม่งสุดยอดจริงไอ้น้องอย่างนี้แหละแม่งทรงดีมากมายนะครับวิลเลียมซาลิบาก็เข้ามาเม้นให้น้องครับเป็นลูกไฟโอ้โห คล้ายๆกับคนที่ดาวรุ่งจุติใหม่นะเป็นการให้กำลังใจน้องไง บุกโยซาก้าก็บอกเลย baller นี่แหละสุดยอดแต่ประมาณเนี้ยนะครับในลายของตัวของเพื่อนเกมเป็นวิลเลซี่เวสเกลลี่นั่นก็เป็นเพื่อนร่วมกันก็ ส่งสัญญาณมาลุยเอลวอเตอร์ก็ส่งลูกไฟมาครับพี่เสือเป็นไว้ตบมืออ่าส่งตบมืออย่างนี้รวมทั้งที่กัปตันเอเดนการ์ดลงส่งหัวใจอะไรมาให้เนี่ยครับ เป็นสิ่งที่ นักเตะของเราใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์ ไม่ใช้โซเชียลพร่ำเพรื่อนึกออกไหมไม่เอาโซเชียลมารูปลงรูปตัวเองไปเที่ยวไปผับเมาในบาร์แล้วเอามาลงเนี่ยไม่มีเลยนักเตะ Arsenal เราผมว่ามันเป็นกฎที่สำคัญข้อหนึ่งที่พี่มิเกล อาร์เตต้าคงได้วางไว้ให้กับทีม ในการที่จะทำอะไรกับโซเชียลเพราะมือถืออยู่ในมือไง มันสามารถลงอะไรก็ได้นึกออกไหมแต่ว่ามันอยู่ที่การพูดคุยอยู่ที่การพูดคุยกับผู้จัดการทีมว่าเฮ้ยคุณจะลงอะไร หนึ่งมันต้องเป็นบวกสำหรับทีมนะสองมันต้องลงอะไรที่ไม่ทำร้ายคนอื่นนะนี่คือสองสิ่งสำคัญที่ผมคิดว่าพี่มิเกลต้าได้สั่งสอนและอบรมลูกทีมในการที่จะเล่นโซเชียลมันเพราะนั้นมันจะมีแต่ภาพบวกตลอดเลยนะครับแล้วก็เป็นการเก็บตกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะถือว่าเป็นอีก อี พี แล้วกันที่เอา ไม่เร่งรีบเป็น อี พี หนึ่งที่แบบสบายๆแล้วก็พูดคุยในรายละเอียดที่บางคนอาจจะมีรู้แล้วบางคนอาจจะยังไม่รู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่า ตัวTeeHuayนำมาถ่ายทอดให้ ตามสไตล์ของผมละกันนะครับก็ เราคงจะได้ หยุดพักหายใจหายคอนะอีกประมาณสี่วัน เพื่อที่จะเตะกับเบอร์ลี่และเดี๋ยวสถานการณ์ตอนนั้น เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าเราจะเตะก่อนเตะหลังนะแต่รู้ว่าแมนซิตี้เดี๋ยว เดี๋ยววัน วันนี้วันพรุ่งนี้หรืออะไรสักอย่างเนี่ยเขาจะต้องเตะ อ่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับโคเปนเฮเกนนะก็เดี๋ยวมาดูโปรแกรมกันอีกทีแล้วกันว่ามีใครอะไรบ้างนะครับแล้วกันครับก็วันนี้ถือว่าเป็น อี พี อี พี หนึ่งที่แบบสบายๆนะมาเก็บตกเก็บเล็กเก็บน้อยนะครับแล้วก็ให้มันครบถ้วนแล้วกันนะในรายของปิดท้ายด้วยของ มาร์ตินเอเดนการ์ดนะครับหลังจากที่โชว์ฟอร์มได้ดีนะล่าสุดแม่แล้วการลงอินสตาแกรมกับแฟนนะแฟนเขาลงแฟนเขาลง ก็ถือว่าเป็นการปลอบขวัญกัปตันหลังจากที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมครับเล่นจนครบนะมีความฟิตมีความอะไรต่างๆผมว่ากัปตันเอเดนการ์ดยังคงพร้อมยังคงเหมาะสมที่จะเป็นกัปตันทีมเพราะว่ากัปตันทีมเนี่ย เขามีหน้าที่โดยตรงที่จะไปพูดคุยกับกรรมการนะ ด้วยบุคลิก ด้วยบุคลิกของกัปตันเอเดนการ์ดซึ่งทั้งมีทั้งอ่อนโยนและแข็งกร้าวผสมกันแต่ในการที่บางจังหวะต้องไม่พูดคุยกับกรรมการเพื่อขอความเห็นเพื่อขอความเคลียร์เนี่ยก็ควรจะเข้าไปแบบ soft ๆซึ่งผมคิดว่ากัปตันเอเดนการ์ดเหมาะสมด้วยประการทั้งปวงครับการกระตุ้นลูกทีมการแสดงให้เห็นการวิ่ง press อือหือนะยังโอเคอยู่สำหรับกัปตันเอเดนการ์ดครับสถิติตัวตัวในการที่พบกับเวสต์แฮมครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการเลี้ยงผ่านคู่ต่อสู้ ใครอย่ายืนให้เห็นกูเลี้ยงผ่านหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสองแอสซิสต์สำคัญสวยๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการดวลกันเดี่ยวๆบนพื้นดินนะครับ เจ็ดโอกาสในการที่เข้าไปสู่พื้นที่ที่สามพื้นที่อันตรายของคู่ต่อสู้ครับและ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการจ่ายบอลข้างหน้า ไปข้างหน้าไปในพื้นที่ใครจะว่าโอเดนการ์ดเป็นอาแปะไม่แล้วนะครับเดี๋ยวนี้โอเดนการ์ดเราได้บอลปุ๊บหันหน้าไปข้างหน้าโดยตรงเลยนะเพราะนั้นก็เป็นสิ่งที่มีความเปลี่ยนแปลงสำหรับทีมเราไปในทางที่ดีเดี๋ยวค่อยมีเวลาค่อยมาจับเกร็ดเล็กกันน้อยอีกครั้งหนึ่งของแต่ละคนละกันนะก็อย่างที่บอกครับเดี๋ยว รอเช็คสัญญาณเรื่องของความฟิตของทั้งรายของพี่ยูเลนเทมเบอร์มนุษย์ไม้รวมของพี่หมึกโทมัสปาเตว่าจะกลับมาช่วยทีมเมื่อไหร่เมื่อตอนนั้นนะครับขุมกำลังข้างสนามของเรา จะปึ๊กมายิ่งขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่ทั้งสองกำลังจะกลับมานะโทมี่ก็กำลังจะกลับมาแล้วด้วย โอเคละกันนะมีนักเตะเท่านี้ ก็ใช้เท่านี้มีนักเตะเท่านี้ก็ใช้แบบ ใช้แบบชาญฉลาดดึงศักยภาพออกมาให้มากที่สุดต้องชื่นชมพี่มิเกลอาร์เตต้าและทีมสตาฟโค้ชด้วยละกันวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับให้กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยนะครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากสบายดีพี่น้องสปปลาวทุกท่านนะครับเมื่อวานพี่น้องสปปลาวก็บอกว่าผมเป็นคนลาวครับขอมาเป็น เอฟ ซี พี่TeeHuayสักคนได้ไหมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคนลาวคนใดมาได้หมดครับเป็นแฟนทีมอื่นก็มาได้หมดขอให้พูดคุยกันเข้ามาพูดคุยกันแบบฉันมิตรพูดพูดคุยกันแบบพี่น้องภาษาง่ายๆไม่ต้องซับซ้อนไม่ต้องมีชาร์ตไม่ต้องมีอะไรมาปวดกระบาลเปล่าๆคุยกันแบบนี้แหละตรงๆนะแล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมส่งกำลังใจให้กับพี่น้องที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับคุณสุดยอดอยู่แล้ว สวัสดีครับ <laughs>